สวัสดีค่ะ เอ้า อะไรวะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ Welcome back เข้าสู่ช่วงเวลาปกติ ก็อยู่ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งนะคะของแนวหน้าออนไลน์ บรรดาพวกลูกน้องผู้บริหารนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะก็เลี้ยงฉลองนะคะเลี้ยงฉลองให้กับความรอดปลอดภัยของพี่ปองอัญชลีนะคะแล้วก็รายการดร.มัลลิกาเราได้มีการสัมภาษณ์พี่ปองตั้งแต่ตอนที่เธอออกมาจากศาลก้าวแรกนะคะก็โฟนอินรายการที่ดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเชื่อว่าจะเป็นมีมแล้วก็หลายคนนะคะก็คงจะตัดออกไปเป็นคลิปนะคะก็เผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วแล้วคงจะทราบกันหมดแล้วว่านะคะข่าวแรกที่เราจะรีวิวในวันนี้ก็คือศาลฎีกา นะคะยกฟ้องคุณอัญชลีไพรีลักษณ์พร้อมกับคณะนะคะต่อกรณีที่เมื่อปี 2551 คือ 18 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะประเด็นที่เกิดขึ้นคือตอนนั้นมันเป็นม็อบเสื้อเหลืองที่ไป ช่วงม็อบเสื้อเหลืองที่มีช่วงของการบุกล้อมสภาแล้วก็บุกล้อม NBT something like that ประมาณนั้นนะคะทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าที่ NBT มันเป็นสถานที่สถานีโทรทัศน์แล้วก็เป็นสถานที่ราชการนะคะก็เลยทำให้เกิดประเด็นคดีนะคะขึ้นมานะใช่ไหมอ่ะหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าเรื่องนี้ก็ผ่านไปด้วยดีในวันนี้หลังจากที่ศาลฎีกายกฟ้องค่ะทุกคน ศาลฎีกาคือศาลสุดท้ายแล้วไม่มีศาลอื่นแล้วค่ะแปลว่าอัญชลีไพรีลักษณ์ไม่มีคดีอื่นใดแล้วนะคะไม่มีแล้ว ไม่มีคดีอื่นใดแล้วนะคะค่ะ โอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายคนที่แสดงความชื่นชมยินดีมานะคะก็พี่ปองรับทราบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนรายการของเราวันนี้นะคะเราก็เปิดรายการมาทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน กดไลค์กดแชร์นิดหนึ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ขยายเครือข่ายกันไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้แบบคุยนะคะทุกเรื่องเฟื่องฟูกันนะคะคุยทุกเรื่องเฟื่องฟูกันนิดนึง นะคะทุกคน สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ Welcome back เข้าสู่รายการค่ะ ค่ะ เธอเชื่อไหมว่าพี่ปองอ่ะ แกไปเดิน แกไปที่ศาลนะแกไปที่ศาลนะแล้วด้วยความที่ว่ามันมีหนึ่งในผู้ต้องหาคดีนี้เนี่ยเขาป่วยเขามาไม่ได้ ตอนแรกเนี่ยจะมีการเลื่อนเพื่ออ่านคำพิพากษาเนี่ยไปอีกประมาณ2 เดือนปรากฏพี่ปองเล่าให้ฟังว่าพี่ปองนั่นแหละคือด้วยความที่ตัวเองเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วไม่อยากจะทำใจวันอื่นได้ละเตรียมพร้อมละ ก็ปรากฏว่าถ้าเกิดพอมีเนื่องจากมีคือผู้ต้องหาบางคนที่เขามาศาลไม่ได้เพราะว่าเขาป่วย พี่ปองก็เลยบอกว่ามันมีวิธีอื่นใดอีกไหมคะที่จะทำให้ผู้ต้องหาที่ป่วยเนี่ยเขาสามารถในการที่จะนะ แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นวิธีการขึ้นศาลได้อะเพราะว่าคนที่ป่วยคืออาจารย์ภูวดลหรือจำไม่ได้ คือพี่ภูวดลหรืออะไรสักอย่างคือเขามาไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าเขานอนนะคะอีกคนหนึ่งอ่ะเขานอนป่วยติดเตียงคือมันผ่านไป18 ปีแล้วไงคดีอ่ะ นะคะผู้ต้องหา1 ใน 6อ่ะก็ป่วยติดเตียงไปแล้วอ่ะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้แบบนะคะ ก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะหาวิธีนู่นนี่นั่นต่างจากนั้นก็จนกระทั่งได้มีการอ่านคำพิพากษาในวันนี้นั่นเอง จนกระทั่งได้อ่านคำพิพากษาในวันนี้นั่นแหละทุกคนโอเคก็หลายคนก็คงทราบกันหมดแล้วก็ สำหรับความ ยินดีปรีดาที่ทุกๆคนได้มอบให้กับพี่ปองเขาทราบแล้วนะคะ เขาก็ทราบแล้วแหละนะคะทุกคนทราบแล้วนะคะทราบทุกคนทุกคนเขาทราบกันหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ <coughs> ถ้าเกิดใครที่ตอนนี้เขากำลังอยู่ในงาน ตอนนี้พี่ปองกำลังอยู่ในงานเลี้ยงแบบเขาเรียกว่างานเลี้ยงแบบกันเองของแนวหน้าออนไลน์เขาเลี้ยงกันอยู่ฉันไม่ได้ไปเพราะว่ามัน อยู่ที่อยู่คือฉันไม่ได้ไปเพราะว่าฉันมีธุระที่ออกจากช่อง7มาแล้วก็ฉันก็เข้ามา ที่ออฟฟิศฉันมี วาระที่ออฟฟิศนิดหน่อยหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยนะคะก็ มาจัดรายการนี้แหละ สวัสดีทุกคนดีใจกับพี่ปองเนาะ ทุกคนดีใจกับพี่ปองค่ะแล้วก็ดิฉันเชื่อมั่นว่าพี่ปองก็คงจะขอบคุณทุกคนมากๆพี่ปองก็จะขอบคุณวันนี้พี่ปองออกรายการดร.มัลลิกาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆด้วยแล้ว คือทุกคนอ่านสามารถไปอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาได้นะคะสามารถไปอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาได้ค่ะแล้วก็คำพิพากษาของศาลฎีกานะคะได้มีการเผยแพร่นะคะไปบนเว็บไซต์ของศาลนะคะดร.มัลลิกาจะอาจจะไม่สามารถคือเอางี้แล้วกันคือฉันไม่สรุปความให้ทุกคนฟังแต่ว่า วันนี้เป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองนิดนึงว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะ คดีที่มันมีความเครียดสะสมมาประมาณ18ปีมันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะในปัจจุบันนี้ดังนั้นเนี่ย นะก็มันผ่านพ้นไปแล้วทีนี้ถ้าเกิดใครสงสัย สมัครสุนทรเวชแล้วปรากฏว่าทางกลุ่มพันธมิตรประชาชนเนี่ยตอนนั้นเสื้อเหลืองไงปี51นะคะ5051 49 5051เนี่ยคือหลังจากรัฐบาล พลเอกสรุตเสร็จเนี่ยจากนั้นมันเป็นรัฐบาลสมัครจำได้ใช่ไหมรัฐบาลสมัครเสร็จแล้วก็เป็นรัฐบาลสมชายไงแล้วทีนี้เนี่ยพันธมิตรเขาก็ไปต่อต้านนอมินีทักษิณแซ่อวยตอนนู้นน่ะนะคะแล้วก็เรียกร้องเรื่องเกี่ยวกับนะ การตรวจสอบคอร์รัปชันอะไรต่างๆต่างๆอยู่อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์เรื่องที่มวลชนเนี่ยไปบุกสถานที่ราชการ 2-3 จุดจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอดีพี่ปองแกเป็นแกนนำแล้วก็เอา รถ6ล้อเนี่ยต่างเครื่องเสียงไปแล้วก็จะไปเอามวลชนเนี่ยที่ไปบุกสถานที่ราชการบางแห่งเนี่ยเอากลับมาแต่ปรากฏว่ามวลชนเนี่ยก็บุกไปแล้วพี่ปองไปเพื่อที่จะเอามวลชนกลับมาก็ไปประกาศ บนรถแห่จากนั้นปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าก็เลยกลายเป็นคดีว่าพี่ปองเนี่ยเป็นหนึ่งในจำนวน มวลชนเป็นหนึ่งในจำนวนแกนนำประมาณอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีพยานซึ่งเป็นสื่อมวลชนด้วยกัน something like that เนี่ยไปให้การเป็นการปักปั๊ม something like that นะคะหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ศาลที่1ศาลอาญาศาลที่2ศาลอุทธรณ์ศาลที่3ศาลฎีกานะคะศาลอาญากับศาลอุทธรณ์นั้นน่ะยืนคุก1ปีมาทั้ง2ศาลเลยจากนั้นมันก็เลยทำให้เกิดมีมว่า ไม่แน่ใจว่าศาลที่3จะเป็นอย่างไรสรุปแล้วเนี่ยทางทนายทีมของ KAT เนี่ยซึ่งเป็นทีมของทนาย นิติธรล้ำเหลือกับอาจารย์ชัยคณิตสอนเนี่ยเขาก็ได้มีการเขียนนะคะหนังสือร้องขอความเป็นธรรมไปที่เหมือนหนังสือขอความเมตตาจากศาลฎีกานะคะซึ่งเป็นศาลสุดท้ายแล้วอะนะคะว่าเจตนาไม่ได้เป็นลักษณะของการที่จะไปคุกคามหรืออะไรก็ตามแต่ไงเขาก็เขียนสรุปเลยก็คือว่าศาลยกฟ้องวันนี้อันนี้คือข่าวแรกที่ดร.มัลลิกาจะเล่าตอนนี้ศาลยกฟ้องอัญชลีไพรีรักษ์พร้อมกับคณะค่ะ แต่ว่ามี1คนเท่านั้นที่จำคุก6เดือนแต่ที่เหลือเนี่ยศาลยกฟ้องหมดเลย มี1คนเท่านั้นที่ศาลเนี่ย ไม่ได้ยกฟ้องแต่ว่าจะต้องไปจำคุก6เดือน นะคะก็คือเป็นคนของผู้จัดการออนไลน์เป็นคนของผู้จัดการทีวีผู้จัดการแต่ว่าที่เหลือเนี่ยนะคะประมาณ5คนยกฟ้องหมดเลยค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามแต่คือวิถีของนักสู้อ่ะมันก็เป็นประมาณนี้แหละท่านผู้ชม วิถีของนักสู้นะมันก็เป็นประมาณนี้แหละนะคะอันนี้ก็คือพี่ปองอัญชลีไพลีลักษณ์ค่ะจริงๆพี่ปองมีหลายคดีมากนะคะแล้วก็ยกฟ้องไปบ้างนะคะ แล้วก็สั่งฟ้องไปบ้างยกฟ้องไปบ้างมาเรื่อยๆแหละค่ะแต่ว่าคดีนี้มันเป็นคดีสิ้นสุด18ปีอ่ะมันนานที่สุดแล้วอ่ะนะคะทำไมถึงนานเพราะว่ามันเป็นคดีที่ผ่าน3ศาลไงมันก็เลยนาน โอเคจบข่าวนะคะทุกคนเล่าแค่นี้แหละ สั้นๆนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตปกติกันต่อไปทีเนี้ย นะคะสั้นๆไม่ยาวมากต่อไปนี้ก็คือใช้ชีวิตปกติกันต่อไปค่ะทุกคน ต่อไปนี้ก็คือใช้ชีวิตปกติกันต่อไปค่ะทุกคน โอเคค่ะและอย่างไรก็ตามแต่นะคะสำหรับใครที่จะใช้ชีวิตปกตินะคะดร.มัลลิกามีนะคะ M Coco Powder หรือว่านะคะตัวของโกโก้ดร.มัลลิกานะคะ1กล่อง10ซองนะคะให้กับทุกๆคนนะคะแล้วก็มีตัว Sleeping Mask นะคะตัว Sleeping Mask แล้วก็มีตัวของ ลิปสติกเนาะมีลิปสติกเนาะแล้วก็ Sleeping Mask เนาะแล้วก็มีตัวของ M โกโก้เนาะแล้วก็ตัวของ M ตัว Molly C Plus เนาะค่ะแล้วก็มีตัว ครีมคอลลาเจนเนาะให้กับทุกๆคนนะคะโอเคสำหรับใครก็ตามแต่ที่นะคะยังอยู่ในห้วงของการที่เราจะต้องดูแลผิวพรรณและไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามแต่นะคะ เราจะต้องดูแลผิวพรรณกันนิดนึงนะคะ อ่ะ จัดไปค่ะทุกคน สำหรับใครที่อยากจะได้แคบหมูตอนนี้แคบหมูมาแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มรายการนะคะแนะนำ ตัวของผลิตภัณฑ์ดร.มัลลิกาก่อนนะคะแล้วก็สำหรับใครที่นะคะเห็นผู้สนับสนุนรายการของดร.มัลลิกามาเรื่อยๆ สำหรับบ้านนี้นะคะเราจะปักตะกร้าที่ TikTok เป็นร้านดร.มัลลิกาช็อปแล้วก็ร้านมหาสุขช็อปนะคะส่วนบ้านนี้นะคะเราจะปักตะกร้าที่นะคะ บ้านส้มของเรานะคะก็คือที่ดร.มัลลิกาช็อปแล้วก็มหาสุขช็อปนะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่อยากจะได้สินค้าตัวไหนของดร.มัลลิกาเราปักตะกร้าให้ข้างล่างทุกคนสามารถที่จะไปที่ตะกร้าข้างล่างได้เลยนะคะส่วนใครที่ไม่ถนัดตะกร้าสมมุตินะคะคุณพี่ไม่ถนัดตะกร้านะคะไม่ถนัดตะกร้านะคะคุณพี่ เมื่อคุณพี่ไม่ถนัดตะกร้านะคะคุณพี่สามารถ นะคะที่จะไป นะคะที่ พี่สามารถที่จะไปที่ บ้านเขียวดร.มัลลิกาได้เลยเดี๋ยวจะปักตะกร้าทิ้งไว้ให้ เดี๋ยวจะปักตะกร้าทิ้งไว้ให้นะคะ เปิดรายการมาก็สนับสนุนรายการคือเปิดผู้สนับสนุนรายการดร.มัลลิกาก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะเริ่มรายการแรกเลยนะคะทุกคน ผู้สนับสนุนรายการดร.มัลลิกานี่ค่ะ โอเคจัดไปเลยค่ะทุกคนนะคะสำหรับบ้านนี้นะคะสามารถที่จะดูตะกร้าข้างล่างที่บ้านส้มหรือบ้านเขียวที่แอดมหาสุขช็อปได้เลยสั่งซื้อดร.มัลลิกาได้ที่นี่สั่งซื้อรายการดร.มัลลิกาสั่งซื้อสินค้าดร.มัลลิกาได้ข้างล่างสำหรับบ้าน TikTok เราจะมีการทำโปรโมชั่นทิ้งไว้ให้นะคะสามารถที่จะดูผู้สนับสนุนรายการทั้งหมดประมาณ20กว่า item ได้เลย ดร.มัลลิกาจับปักนะคะตัวแรกคือลิปสติกที่เป็นลิปนะคะ velvet ของดร.มัลลิกานี่คือตัวนี้นะคะมันจะมีสีทั้งหมด6สีนะคะเนี่ยค่ะสีนะคะทั้งหมด6สีตามนี้สีที่1 2 3 4 5 6นะคะดูดีๆนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะ1 2 3 4 5 6ไล่สีตามนี้1 2 3 4 5 6นะคะแล้วก็ไล่สีตามนี้นะคะนี่1 2 3 4 5 6นะคะทุกคนอันนี้คือตัวลิปสติกตัวใหม่ดร.มัลลิกาซึ่งเป็นลิปที่ติดทนนานมากนะคะค่ะสำหรับดร.มัลลิกาชอบไซส์สีเบอร์4เบอร์4จะเป็นอย่างไรนะคะเบอร์4เห็นไหมคะอันนี้ทาตั้งแต่ตอนอยู่ช่อง7ตอนนี้ปากก็ยังติดสีอยู่เลยสามารถที่จะทาเพิ่มได้อีก ทาเพิ่มได้อีก เห็นไหมคะ สีเบอร์4แล้วก็สีทุกสีของลิปสติกดร.มัลลิกาติดทนนานติดทนนาน 7-8 ชั่วโมงแน่นมาก สีทุกสีของเรานะคะติดทนนานแล้วก็ติดแน่นมาก ติดทนนานแล้วก็ติดแน่นมากเพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่อยากจะได้ลิปสติกนะคะ Molly S ดร.มัลลิกาสปอนเซอร์รายแรก Molly S ลิปสติกติดทนนานมีทั้งหมด6สีสีนูดสีพีชนะคะสีชมพูสีชมพู pinky แล้วก็สีแดงแล้วก็สีแดงแดงทั้งหมด6สีซื้อ5แถม1แต่ถ้าเกิดซื้อสีเดียว2สีนะคะ359 บาทเท่านั้นเชิญ359 บาทเท่านั้นจ้าเชิญได้เลยค่ะลิปสติกดร.มัลลิกา359 บาทนะคะจัดไปที่ตะกร้าที่ดร.มัลลิกาปักหมุดไว้แล้ว ลิปสติกนะคะอยู่ตะกร้า18ลิปสติกที่เป็นสีติดทนนานติดข้ามวันข้ามคืนอยู่ที่ตะกร้า18แล้วก็มีตัวเซรั่มบำรุงปากได้ด้วยแล้วก็แก้ปัญหาปากตกร่องไม่หยือไม่หยาไม่เป็นขุยเลยแล้วก็นอกจากนั้นแล้วยังมีฟิลเลอร์คอยที่จะนะคะบำรุงปากแล้วทำให้ปากอวบอิ่มแล้วก็ดูหนาดูตึงขึ้นแล้วก็ดูมีความอวบอิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากก็ตามอยากจะได้ปากนะคะดูเรียบเนียนตึงแล้วก็ดูมีความแบบไม่แห้งไม่สกปรกนะคะจัดไปที่ Molly S Lock Lip Matte ของดร.มัลลิกาค่ะ359 บาทต่อ1แท่งมีทั้งหมด6สีจัดไปเลยค่ะ นะคะจะไปเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะได้ลิปสติกนะคะดร.มัลลิกานะคะจัดไปเลยค่ะทุกคนจัดไปเลยค่ะโอเค เธอวันอาทิตย์นี้อ่ะ วันอาทิตย์นี้ประมาณ1 ทุ่มนะเดี๋ยวฉันจะไปออกรายการ เขาเรียกว่ารายการอะไรวะ รายการ TikTok ของแท็กพลันยูอ่ะ แท็กพลันยู TikTok อ่ะเดี๋ยวจะออกมาประมาณวันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวไปรายการสดเลย เวลาล้างน้ำออก เลยหรือต้องมาใช้ ตัวนี้แหละคะเวลา <coughs> ตัวนี้ต้องใช้ remover ค่ะคือมันเป็นติดทนนานมากค่ะตัวนี้นะคะถามว่าล้างน้ำออกเลยไหมถ้าเกิดทาไปนานๆประมาณเกิน8ชั่วโมงอ่ะมันก็จะออกได้เองเลยค่ะแต่ถ้าเกิดคุณพี่เนี่ยยังไม่ทันถึง8ชั่วโมง9ชั่วโมงอ่ะมันต้องใช้ remover ค่ะแล้วก็ดร.มัลลิกาก็มี remover ให้แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าทาไปประมาณจัง ทาไปทั้งวันนะคะมันออกได้เองค่ะผ่านไป8ชั่วโมง9ชั่วโมงมันออกได้เองค่ะนะคะแล้วก็มันไม่ดำไม่คล้ำไม่เป็นขุยด้วยแล้วก็ปากไม่คล้ำด้วยค่ะแล้วก็มันมี jojoba oil บำรุงปากแล้วก็มีวิตามินอีบำรุงปากแล้วก็มีนะคะตัวสารสกัดจากดอก Arnica montana ซึ่งเป็นฟิลเลอร์ที่ออกมาบำรุงปากและทำให้ปากสวยนี่แหละค่ะตัวนั้นนะคะดูแลบำรุงผิวด้วยบำรุงผิวปากค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณพี่อยากจะเปลี่ยนคือสมมติอยากจะทาเสร็จอยากจะเปลี่ยนสีคุณพี่ต้องใช้รีมูเวอร์ค่ะแล้วถ้าเกิดจะให้ปลอดภัย ใช้รีมูเวอร์เลยหรือว่าใช้น้ำมัน oil ก็ได้เช็ดออกหรือใช้รีมูเวอร์เลยรีมูเวอร์เนี่ยมันเช็ดแล้วมันดูดสิ่งสกปรกออกจากปากด้วยมันปลอดภัยกว่าใช้รีมูเวอร์และรีมูเวอร์ดร.มัลลิกาเนี่ย359 บาทเนี่ยปริมาณ140 กรัมก็ใช้ปลอดภัยตรงที่ว่าคุณพี่เช็ดลิปสติกออกก็ได้เช็ดอายแชโดว์ก็ได้เช็ดแป้งก็ได้เช็ดอะไรออกได้หมดเลยโดยที่ไม่ต้องล้างน้ำซ้ำก็ได้อะ เช็ดเลิศมากเลยค่ะโอเคสำหรับตัวของรีมูเวอร์ นะคะตัวรีมูเวอร์นะคะมันจะอยู่ในตะกร้าที่ ตัว remover นะคะจะอยู่ในตะกร้าที่ดร.มัลลิกาก็ปักไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ remover นะคะค่ะดร.มัลลิกาจะปักไว้ให้ remover ซื้อ2แถม1นะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะนะคะซื้อ1กล่องก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าถ้า remover เนี่ยดร.มัลลิกาจะขาย2แถม1คือกดมา2เนี่ยจะได้แถม1ไปโดยอัตโนมัติเลยนะคะอัตโนมัติเลยค่ะทุกคนนะคะถ้าเกิดใครอยากจะได้2แถม1นะคะก็จะได้ไปอัตโนมัติเลยแล้วก็มี2แถม1โดยอัตโนมัติเลยโอเคนะคะค่ะจัดไปได้เลยนะคะทุกๆคน จัดไปจัดไปจัดไปสวัสดีทุกคน มีคนถามบอกว่าดังไงนะ ผิวสองสีลิปสีไหน ผิวสองสีนะคะ ดร.มัลลิกาแนะนำว่าคุณพี่ดูนะคะทุกคนนะคะ สีเบอร์1สีเบอร์2สีเบอร์3สีเบอร์4สีเบอร์5สีเบอร์6นะคะทุกคนนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดผิวสองสีนะคะ ผิวสองสีนะคะ ทุกคน ดร.มัลลิกาแนะนำอย่างนี้นะคะ ผิวสองสีใช่ไหมถ้าพี่สองสีก็คือผิวแบบคล้ายๆ ผิวขาวเหลือง แล้วก็ผิวแบบสีซีดบวกสีขาว แล้วก็จะออกมา อะไรบล็อกตะกร้าเลยกู ทุกคนปิดตะกร้า